สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์กับเราโปรโมชั่นเยอะยิ่งใหญ่ค่ายตอนนี้เราแจกสัปดาห์เป็นแสนต่อบิลเราให้แน่ๆอยู่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบจบในที่เดียวสนใจสามารถคลิกลิ้งก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้นะครับส่วนวันนี้ใครฝันมีเลขดีเลขเด็ดที่เข้ามาคีย์กันได้นะใจบาทเป็นร้อยนะสนใจเข้ามาดูกันก่อนฮะเข้ามาจิ้มกันได้นะครับส่วนทีเด็ดเราจะเป็นช่วงเช้านะฮะซาเปาโลเจอฟูนิเอนเซ่นะซีเรียเอของบราซิลนะครับราคาเปิดมาซาเปาโลต่อปปนะ ผลงานเจอมาหกเกมหลังล่าสุดซาเปาโลชนะสองฟูนิเอนเซ่ชนะสองแล้วก็เสมอสองนะคู่นี้สูสีใกล้เคียงนะเจ้าบ้านปปนะครับบอลบราซิลเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าบ้านจะได้เปรียบนะ มาดูผลงานของซาเปาโลหน่อยนี่ทีมของซูบาสะเลยนะแม่ถ้าใครตามการ์ตูนนะอนิเมะพวกญี่ปุ่นนะซูบาสะวากาบายาชิเฮียวงะนะน่าจะรู้จักซาเปาโลดีนะ เอ่อซาเปาโลสิบเกมหลังล่าสุดมีแพ้สี่ชนะหกนะครับผลงานโดยรวมดีนะฮะอัตราการบวกใช้ได้เลยบวกไปห้าเสียสี่เสมอหนึ่งนะอืมถือว่าตัวเลขสวยนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เย่าเยือนนะ ผลงานในบ้านของซาเปาโลสิบเกมหลังล่าสุดมีแพ้สองเกมเองนะก็ชนะถึงแปดเกมสิบเกมหลังนี่บวกดีด้วยเสียไปสองเสมอสองบวกไปหกนะอัตราการบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าตัวเลขอัตราการบวกสูงฟอร์มดีนะครับช่วงหลังก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยในบ้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทีมเยือนฟูมิเนเซ่นะครับสิบเกมหลังล่าสุดชนะสองเสมอสามแล้วก็แพ้ไปถึงหกเกมห้าเกมนะ โอ้ช่วงหลังไม่ดีนะแล้วก็สิบเกมหลังล่าสุดนี้บวกครึ่งไปเกมเดียวเสมอสองเสียไปแล้วถึงเจ็ดเกมตัวเลขไม่ดีเลย โอ้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะน้อยมากนะฮะยิ่งฟอร์มเกมเยือนช่วงหลังเนี่ยเอาแค่หกเกมหลังไม่ชนะใครเลยนะแล้วก็หกเกมหลังเสียทุกเกมด้วยนะครับสิบเกมหลังล่าสุดนี้ชนะสามเสมอหนึ่งนะแพ้ไปหกบวกไปสามเสียไปหกเกมแล้วแล้วหกเกมหลังเสียทุกเกมด้วยนะครับ เจ้าบ้านน่าเชียร์กว่านะ ซาเปาโลดูดีน่าจิ้มเหลือเกิน ราคาเปิดมาปปนะครับเจ้าบ้านปป หนึ่งจุดเก้าเก้า นะเสมอ หนึ่งจุดหกสี่ ครึ่งลูกได้เต็มน้ำลงนะผมว่าคู่นี้น่าเชียร์ซาเปาโลนะครับน่าจัดเลยปปก็ได้ผมคิดว่ามีโอกาสเก็บใช้ได้สูงจัดซาเปาโลในบ้านได้เลยครับ ส่วนคู่ที่สองอยู่ที่เซเรียเอบราซิลบาเฮียเจอเกมิโอนะครับเจ้าบ้านอันดับสิบสี่ทีมอันดับสองราคาเปิดมาเสมอนะ ผลงานล่าสุดเจอกันมาหกเกมหลังเป็นเกมิโอผลงานดีกว่านะครับหกเกมชนะสาม บาเฮียชนะหนึ่งแล้วก็มีเสมอสองเกมช่วงสองเกมหลังนี่เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะยิงกันไม่ยิงกันไม่เยอะด้วยนะฮะ เออแต่ก็ดูแล้วภาพรวมเกมิโอดีกว่ามาดูช่วงหลังกันหน่อย ผลงานสิบเกมหลังล่าสุดบาเฮียชนะเกมเดียวเองเย่าเยือนนะเสมอห้าแพ้ไปสี่ สิบเกมหลังล่าสุดบวกสามเสมอสองแล้วก็เสียไปห้าเกมฟอร์มไม่ดีตัวเลขไม่ดีนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะ ราคาของบาเฮีย สิบเกมหลังล่าสุด ชนะห้าเสมอสามแพ้สองเว้ยในบ้านนี่ผลงานไม่ต่างกับเย่าเยือนลิบเลย <laughs> ผลงานดีแล้วก็สิบเกมหลังนี่บวกไปสี่เสียสี่เสมอหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ในบ้านบาเฮียฟุตบอลบราซิลนี่ถือว่าไว้ใจได้ครับมีเสียงเชียร์ช่วยด้วยนะไม่รู้กรรมการมีส่วนด้วยหรือเปล่านะแต่ก็ดูก็ถือว่ากลางดีนะครับเคยนั่งดูอยู่ยิงไม่ค่อยเยอะนะบอลทักษะส่งไปส่งมานะฮะ เกมิโอสิบเกมหลังล่าสุดผลงานเย่าเยือนดีชนะหกเสมอสองแพ้สองเกมเองแล้วก็สิบเกมหลังล่าสุดนี่บวกไปหกเกมเสียไปสี่เกมเอง ห้าเกมหลังนี่แพ้เกมเดียวเสียเกมเดียวนะบวกไปสี่เกมถือว่าตัวเลขเกมิโอดีขึ้นเยอะเลยนะครับน่าเชียร์เหลือเกิน แล้วก็ผลงานเกมเยือนล่าสุดสิบเกมหลังชนะสี่เสมอสองแล้วก็แพ้ไปแค่ สี่เกมอัตราการบวกสิบเกมหลังนะเย่าเยือนเอ้ยเกมเยือนนะก็ชนะบวกไปสามเกมเสียไปแล้วห้าเกมเกมเยือนรู้สึกว่าอัตราการบวกจะ drop ลงนะแต่ฟอร์มใช้ได้นะครับ ก็มาดูราคากันมีราคารองด้วยเกมิโอไว้ฟอร์มดีขนาดนี้จัดทีมเยือนดีกว่าแต่บอลบราซิลในบ้านได้เปรียบนะ ราคาเปิดมาเสมอเจ้าบ้านนะครับบาเฮีย หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด อยู่ทีมเยือนได้เต็มถ้าต่อเจ้าบ้านปปได้ สองจุดหนึ่ง เลยอยู่ทีมเยือนได้ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะผมมองว่าเกมิโอก็ใช้ได้นะน่าเชียร์เหมือนกันนะครับจัดเกมิโอทีมเยือนดีกว่าลองปปนะเสมอรับทรัพย์เลยและมีโอกาสชนะใกล้เคียงกันรุ่นบอลสองหน้าทีมเยือนนะครับก็ทีเด็ดบราซิลวันนี้สองคู่ชอบตามกันมาได้ซอปโลคู่แรกน่าจัดนะฮะมีโอกาสเก็บใช้ได้สูงเลยฟอร์มดีบวกดีเชียร์ได้ครับส่วนคู่ที่สองบาเคียจะเกมิโอเนี่ยผลงานบาเคียช่วงหลังไม่ดีจริงนะแต่เล่นในบ้านพอได้นะครับขัดแย้งกันนิดนึงผมมองว่าเกมิโอทีมเยือนดูดีต่อเนื่องช่วงหลังบวกดีด้วยมีโอกาสจบเสมอสูงแค่เสมอรับทรัพย์แล้วอ่ะแล้วโอกาสชนะใกล้เคียงกันด้วยลุ้นบอลสองหน้าที่เกมิโอดีกว่านะครับจัดได้นะฮะวันนี้ชอบตามกันมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยคืนนี้สวัสดีครับ